บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาละจะพาลานัง ปันติตานันจะ เสวนาปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปะเทสะสาวเทสวาโสจะ ปุเพจะ กตะปุญญตาเอตสัมปะ เอตสัมมาปะนิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจัน จะสิปปัจจะ วินโยจะ สุสิกขิโต สุภาสิตา จะยาว จะยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุ อุปัฏฐานัง ปุตตาทารัสสะ สังฆโห อนาคุลาจะกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะ ธัมมจาริยาจะ ยาตะกานันจะสังฆโห อนาวัชชานิ กัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อาลตี วิรตีปาปา มัชฌปานา จะสัญจโม อัปปมาโท จะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง คาวะคารโวจะ นิวาโตจะ สันตุถีจะ กตัญญุตา กาเลนะ ธัมมัสสวะนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะ โสวจัสสตา สมนานันจะ ทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตมังคลมุตตมัง สัพโพจะพรหมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะสัจฉิการิยาจะ เอตมังคลมุตตมัง พุทธัสสะ โลกธัมเมหิ จิตตัง ยัสสะนะกัมปติ อโศกัง วิขะ วิระจัง เมขัง วิระจังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิ กัตวานะ สัพพัทธ มะปา มะปะราชิตา สัพพัทธโสถิงคัจฉันติ ตันเตสัง มัคคะ ระมุตตะมันติ บทสวดรัตนปริตร ยังกิจจิ วิตตัง อิทะวา หุรังวา สักเคสุวา ยังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิ ตถาคเตนะ อิทัมปิ พุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ ขยัง วิราคัง อะมะตัง ปณีตัง ยทัชชคา สักยมุนี สมาหิโต นะเตนะ ธัมเมนะ สมัตถิกิจจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสโถปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตะริกัน ยะมาหุ สมาธินาเตนะสโม นวิจตินวิชติ อิทัมปิธัมเม ระตะนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตัง ปสัทธา จัตตาริเอเตเอตานิ ยุคานิโหนติ เตทักขิเนยา สุขะตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิ มหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตามนัสสา ทัพเหนะ นิกา มิโน โคตมะสาสะนัมหิ เตปติปัตตา อะมะตังวิไคหะ รัตถามุทา นิพุติง พุชฌมานา อิทัมปิสังเค รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ ขีนัง ปุรานัง นะวังนัตถิ สัมภวัง วิรัตตะ จิตตายติเก ภวัสมิง เตขี ขีณพีชา อวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธีรา ยะถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์ อัตตาเหวะ ชิตังเสยโย ยาจายัง อิตะ อิตราปชา อัตตทัน ตัสสะ โปรัสสะ โปสัสสะนิจจัง สัญญตะจาริโน เนวะเทโวนะคันทัพโพ นะมาโลสห พรหมุนา ชิตัง อปะชิตัง กะยิลา ตถารูปัสสะ ชันตุโน บทสวด เกสปุตตะสูตร ภาสิตะมิทังเตนะ ภควตา ชาชานตาปัสสตา อรหตา สัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมา อนุสสะ เวนะมา ปรัมมะ ปา รายมา อติกิริยามะ อติกิริ กิลายมา ปฏิปิตะ กะสัมปทาเนนะมา ตะกะเหตุมา นะยะคะเนนะมา อากา ละปะ ริวิตะเกนะมา ทิฏฐินิชชา นักขันติยามา ภัพพรูป ตายมา สมโน โนคะรุ ยะธาตุเมเห อัตนาวะ นาชาเนยยาถะอิเมธัมมา อกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมา วินยูคระหิตาอิเมธัมมาสมัตตา สมาทิน นาอะหิตายะ ทุกขายะ สังวัตตันติ อัฏฐ ตุมิตุเมเห ปะชะ เหยะถะ ยะธาตุมเห อัตตนาวะ ชาเนยยาถะอิเมธัมมา กุสลาอิเมธัมมา อนวัชชาอิเมธัมมา วินยูปะสัต วินยูปะสัทธา อิเมธัมมา สมัตตา สมาทินนา หิตายะสุขายะ สังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะ วิหะเลย ยาถาติ บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนียติ ชีวิตมัปปมายุง ชรูปะนิตัสสะ นสันติตานา เอตังพยัง มะระเนเปคะมาโน ปุญญานิ กะยิลาถะ สุขาวะหานิ อุปนียติ ชีวิต มัปปมายัง ชะรูปะนีตัสสะ นะสันติ ตานา เอตัง ภยัง มะระเน เปกขะมาโน โลกามิสัง ปะชะเห สันติเปโข โยทะกาเยนะ สังยะโม วาจายะ อุทะเจตสา ตังตัสสะ เปตัสสะ สุขายะโหติ ยังชีวะมาโน ปะกะ โรติปุญญัง ธัมโม หะเว รักขติ ธัมมะจาริง ธัมโม สุจินโน สุขะมาวะหาติ เอสา นิสังโส ธัมเม สุจินเน นะทุคะติง คัจฉันติ ธัมมะจารี สัพเพ สังขารา อนิจจาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐะ นิพพินทติทุกเข เอสะมัคโค วิสุทธิยา สัพเพสังขารา ทุกขาติ ยะถา ปัญญายะปัสสติ อัฏฐะ นิพพินทติทุกเข เอสะมัคโค วิสุทธิยา สัพเพธัมมา อนัตตาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐะนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโค วิสุทธิยา